Best surrounding. Good academic matter. Good moral. leader of community this is the motto of pibut Mansana technical college and the principal is mr purinat amonsa the history of the college on the 17th of december 1998 it was organized and renamed the Technology and Management College is in Bangkok, local government school. As the increase of students, so we get more in two departments, that is, technical computer and business computer department. On the 21st of November, 2012, is renamed by Educational Administration from Pibun Mang Sahan College of Technology and Management into Pibun Mangsahan Technical College. There are 721 students, 32 teachers, 17 personnel assistants. The total is 49 persons at present. There are two curriculum systems in Man Mansa Technical College. First, let's talk about the vocational education. There are six departments of the vocational education, such as the first one is the mechanical device department, second, the electrical and electronics department, third, the electronics department. Fourth, the technical computer department. Fifth, an accounting department. And sixth, business computer department. Moreover, there are six of high vocational departments, such as the first one is technical of the mechanical department. Second. The electrical installing third the industrial electronics fourth the technical computer fifth an accounting department and the last one sixth web page development of business computer nowadays people mangsa technical college is in the unit of area equal to 90 and 32 fields. i s located in 188 Route 4, Hinsu Village, k u c h o m p ah u Division, p i m u n Mangsahan District, Ubon Ratchathani Province, Thailand. ในการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานอาชีวศึกษานั้น สถานศึกษาได้เตรียมความพร้อมด้านปัจจัยกระบวนการและผลผลิตรวม6ด้านดังน,นี้ด้านที่ 1. คุณภาพนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยได้มุ่งเน้นให้นักเรียนนักศึกษาเป็นผู้ที่มีความรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรมโดยส่งเสริมให้มีกิจกรรมการเข้าค่ายคุณธรรมสำหรับนักเรียนนักศึกษาทุกๆปีด้านการเรียนการสอน วิทยาลัยไ,ได้ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้มีการแข่งขันในทุกๆด้าน,านเช่นการแข่งขังขง <c oughs> <c oughs> นทักษะวิชาชีพระดับหน่วระดับภาคและระดับชาติด้านวุฒิภาวะทางอารม์วิทยาลัยส่งเสริมให้มีการแข่งขันกีฬาในสถานศึกษารวมทั้งการประกวดการเล่นดนตรีโฟกซองในทุกๆปีการศึกษาด้านที่2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการวิทยาลัยมีความตระหนักในการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพสังคมและตลาดแรงงานรวมถึงการเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปีพุทธศักราช2 5 5 8ด้านที่3การบริหารจัดการ วิทยาลัยได้มีการจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศเพื่อใช้ในการบริหารจัดการงานของวิทยาลัยที่เป็นปัจจุบันรวมถึงการพัฒนาวิทยาลัยในด้านต่างๆเช่นพัฒนาอาคารสถานที่การบริหารงานของวิทยาลัยและการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาเพื่อรับรองการตรวจประเมินสถานศึกษาในรอบต่อไป ที่ 4. ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชนวิทยาลัยได้บริหารจัดการโดยให้ผู้ปกครองของนักเรียนนักศึกษาได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาโดยวิทยาลัยได้จัดการประชุมผู้ปกครองเนื่องในโอกาสต่างๆเช่นในโอกาสปฐมนิเทศน,นักเรียนนักศึกษาเป็นต้นด้านที่5 บุคลากรและการบริหารงานบุคลากรวิทยาลัยมีความตระหนักและได้มีการส่งเสริมให้มีการพัฒนาบุคลากรในด้านต่างๆเช่นการส่งบุคลากรเข้าร่วมอบรมทำรายงานการวิจัยด้านที่6ความดีเด่นของสถานศึกษาวิทยาลัยมีการส่งเสริมให้บุคลากรครูนักเรียนนักศึกษา ได้จัดทำผลงานด้านวิชาการงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และได้เข้าร่วมประกวดในระดับต่างๆในทุกๆปีเช่นการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดและระดับภาค Finallyas we are a host the teachers assistant personnel and students we are pleased welcome all of an honorable committee to visit our college from the bottom of our heart. Thank you.